ได้แล้วได้แล้วใส่เอ้ยเบิ่งเด้อ
มันบ่เป็นหยังแม่มันบ่ตอดจะไปจูดมันจูดมันก็คือได้
ว้าวนี่
คือได้พอ
น้ำผึ้งที่ว่าว่านแล้วน้องอาเซ็งยังว่านกว่า <laughs> เป็นเอาได้
ผม
ยกโปแล้ว <laughs> ไป
ตั้งก็อาบน้ำยังเอาบ่ได้เลยสิไปยังไงเนาะ
ตอนก็อาบน้ำน้ำตุ้ย
น้องอาเซ็งจับไม้ดูเมื่อกี้ว่าจังไดท้องใหญ่ กินไล่ท้องใหญ่
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วมืออื่นก็ออกลูกนี่นะ <coughs> นี่
เอามือเป็นยัง
เตรียมโต
อันนี้นะ
เตรียมโต
ลุกแล้ว
ถ้าแม่น้องนาลาอาบน้ำแล้วเนาะ
นี่ผม
ไปอ่ะ ไป
แม่น้องนาลาอาบแล้วแล้วเขาก็ไปอาบแล้วเนาะบัดนี้ อันมีเสื้อผ้าให้น้องอาเซ็งเปลี่ยนอยู่บ่เจ้า มีลายสุดอยู่บ่
บงไปซอกเอาก็มีอยู่
เอาซิ้นให้อาเซ็งพื้นเดียวก็พอแล้วอาเซ็งแกอาบเลยเราอาเซ็งกับนุ่งสุดเก่า
เนาะมาแต่เงินมาบ่ได้เฮ็ดให้จังหน่อยเนาะ
เออ
มีข้ออ้างเลยเด้เมื่อได้บ่มีเสื้อผ้านุ่ง
บ่มีเสื้อผ้า
เออมื้อนี้น้องบ่เมื่อที่แอมทางอ่ะน้องยงไปค่ายประตูให้ไปเอาลงนะ
โอ้ให้น้องยงเมื่อ
มื้อวานนี้น้องยงไป
น้องอายงยักเมื่อแล้วเนาะ
เรามา <laughs> ไล่มือแล้ว
เออเราอยากเมื่อแต่
โอเค โอเคน้องนารากับอยู่นี่ก่อน
ไปเอาไป
ไป
ท้าก่อนโอ้ท้าอัน
ถ้าเกิดจะพูดแล้วนะ
แม่น้องนารา
เออถ้าแม่น้องนาราอาบน้ำแล้วก่อน
มาก่อน
เอ้าเราเอาไปเอาอันนั้นนะ ไปเอาอันนั้นบ่แม่นไปข้างนั้นนะ
โอ้ไปเอานั้นท่านบ่
เออ
ถ้ามันค่ำก็นกเนาะ
เออถ้ามันมืดก็โอ้ไปตอนนี้แม่
โอ้ตอนนี้แหละตอนนี้แหละมัน
เดียด เดียด
ตอนนี้มัน
บ่
ตาเดียดนั้นเดียดนี่
จึงแห้งแล้วตอนนั้น
อายเป็นคนเอาบ่เป็นอย่างนอกไป
นี่
เอา
กินน้ำเด้อทุกคน น้องอาเซ็งมาที่ได้นี่แฮ่แฮ่แฮ่ตลอดเลยน้องนาราคือบ่มีอารมณ์เลยมื้อนี้นะแต่ว่าน้องอาเซ็งนี่หัวแท้หัวว่า บอกมาดูเฮ็ดหยังมา
น้อยเซงก็เป็นคนแนวนี้แหละ
แม่นบ่เนาะน้องนาราบอกมาดูน้องอาเซ็งเราไปเฮ็ดหยังมา น้องนาราเฮ็ดซ่องนิ้วซ่องดอก <laughs> บ่แม่นได้น้องอาเซ็งเอ้ยเว้ายอกเราเครียดบ่ได้เด้
เอ้ยน้อยเซงบ่เครียด
น้องเสียงเทียบบ่เป็นคือน้องบ่เกี่ยววะ
นะ น้อยเสียบ่เครียดน้อยเซง
ใส่น้องอาเซ็งอยู่ใส่เอ้ยยังบ่เห็นเลยเจ้าเห็นบ่
อ๋อเป็น
เรื่องหัวเด้เรื่องหัวเด้เรื่องหัวเพิ่น
ตัวมันต่ำ
ใส่บ่เห็นเลยโอ้เห็นละเห็นละเห็นละ ของดี
ตัดไปตองออกด้วยเพิ่นตัดไปตองจะอยู่ถึงนี้ออกคือมันจะเห็น
โอ้ แล้วยังตัว
นี่ดำๆนี่เห็นป่ะทุกคน
อีโอ
ล่าง
ดำๆอยู่นี่
เดี๋ยว บินแล้วเด้
อ่า โอ้ยยังได้ยังได้
มีบ่เนาะ นี่ได้ไอสิเตรียมแร่แล้วได้นี่
เออ
โอ้ไม่ตายแล้วเอาเด้ ไม่มันตายแล้ว
เพราะว่ายังบ่มีภาพกวนมันแต่คนกวนมันแท้มันก็ดีแต่ว่ายังบ่มีคนกวน
โอ้
ได้แล้วได้แล
มันบ่เป็นหยังแม่เนี่ยมันบ่ทอดจะไปจูดมันจูดมันจะเสียดาย
้วใส่เอ้ยเบิ่งเด้อ ว้าวนี่
เสียดายของ
น้ำผึ้งที่ว่าว่านแล้วน้องอาเซ็งยังว่านกว่า
นะ
<laughs> น้องนาราก็ว่านกว่า
โอ้มึงยำหัวมันสุก เสียเลย
เป็นเอาได้
โอ้โห
ยกโปแล้ว <laughs> น้องอาเซ็งได้เป็นเอาได้ คนมักกินนี่นะเห็นยังก็กินหมดเลย <laughs> น้องอาเซ็งนะ
แมน อันนี้นี่มัน
เสียดายเนาะมันถือขี้ดินมัน
มี
นั่นแหละไอไปฟันมันเด้
ตกซ้ำ
我เอา呀。
โอ้มันสิออกฟังนั้นแล้วนี่มันไล่หมดแล้ว เสียดายขนาดเด้ไล่หมดเลย
เดี๋ยวตัวเราไป
ตัวนี้เอาไปนึ่งก่อนเนาะ
บ่นึ่งเอาไปมกเลยคันสิกิน
เออนั่นแหละเอาไปมก
โอ้มันบ่มีลูกนี่ มานี่นี่บ่มีหยังเลยนี่บ่มีลูกเลย
น้ำกินเลยก็ได้เพราะมันดี
ย้ำกินก็ได้ โอ้โหเขาเจ้าห้างกระเลิกเวียก
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
มันดูแต่น้อยสิเนาะ
เดี๋ยวต้องเจอ
เป็นจังใดว่านจุใจเลย
เอามาเซ็งดิปัน
ย้ำเลยว่าซั่น กินเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
ข้าวมันอะค่อยเองแสบกว่า
มันกระเทินมกมันน้อยโพด
โอ้จุกกระทึกหัวคนแล้วเนาะ
มันโดนน้ำเนี่ยก็จ้า
มากัน
น้องนารากินให้หมด
คือน่าน้องเซนบ่มักกินอัน
จิจิกินเลย จิจิจิกินเลย
ก็ได้ว่ะ น้องไม่กิน มันจีอยู่ แล้วจังได้ได้เจมันจีได้ผมก็กง เดี๋ยวมันก็เจมันจีจ้ะ
โอ้น้องนั่นเราเตรียมเสื้อผ้าเรามาหลายเนาะ เราอยู่โดดเด้
ไป คนนี้
ไปก่อนไหม
กำลัง ทอดบ่ให้เบิ่งละ
อาจังมาได้เราส่งไปนอก
ทอดไปซะ ไป
อะไรจีมาผัวบ่หรอ
ยิ้มใส่แว่นนี่แม่น้องนั่นละ <laughs> นี่แล้ว น้องเสียงได้ยิ้มใส่แว่นไหม <laughs> น้องเสียงบอกว่าอาบน้ำแล้วแล้วบนนงยังสินอนเลยว่าซั่น น้องนาราก็กำไรแล้วเฮ็ดจังซี่ <laughs> น้องนาราเนาะอาเสียงอาบแล้วแล้วบนนงยังสินอนนำเจ้า
โอ้หมักแตงซื้อมาหรือหมักแตงพวก หมักแตงพวกเอาโอ้ออกแล้วเนาะ ใหญ่แล้วโอ้บือเสื้อกัน โอ้บ่สู้คนนั้น คนนั้นแห้งกว่า น้องอาเจงแห้งกว่า แม่บัดตัวยาวพอบ่ให้ผู้อันสูง บัดผู้สูงไปให้ตัวสั้น <laughs> แต่ที่จะเอาตัวยาวให้คนสูงเอาตัวสั้นให้คนต่ำ <laughs>
ไปข้างกันที่อะไรกับหมอซึ่งตอนตัวมาคอยก็คือ
น้องก็เสียงใหญ่ไวเด้เรากินหลาย
เป็นนี้บอกที่ของเราคือ อะไรว่า ที่เหลือ ก็ไปอาบที่ฉันบ่
อ่ะเขาเจ้าแปลงน้ำแต่
แม่เราแล้ว
เออเราแปลงน้ำให้
ก็ยานขาดนะสิ
เรามาแปลงน้ำให้
อาบที่ฉันบ่สรุป เป็น
ยากตัวนั้นแต่
แน่นอนละลาแปลงเกอร์แล้ว
ติงเฮ็ดเขา ได้ไปแล้วปะ
ได้หันก็อ่านหันแล้วแล้วเราดิ
เออมันมาบ่ฮอด
โอ้มันบ่หดบนอาบ
มันก็เลย เมื่อเขาได้กันรอตอนเค เขาโต ก็เลยมาเขาจะตัวอยากจะตัวได้แน่ ตัวจริง
นี่ ต้องที่ไหนดู
<laughs>
ได้ ล้างมือซะแล้วนี่ น้องนารายืนค้าก่อนติ
ตีเขา
อาบไปทีละคน
แต่ละ
น้องเซ็งว่าแบบใด เหมือนกิ้งว่าค่อยกระบอกซาแล้วน้องเซ็งว่าแบบนั้นน้องเซ็งว่าแบบ
โอ้ยนกนอนเด้อ
อ๋อจั่วแล้วอ่ะ
โอ้ยนกนอน
อยู่นะ
นกนอนเด้อ
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยนกหลายอี
ตีเขาได้แล้วน่ะ
โอ้ยนกคือ
ตั้งก็อาบน้ำยังน้ำบ่ได้เลยสิเฮ็ดยังไงเนาะ
ต่ำก็อาบน้ำตู้เย็นเลยวะ
ให้ว่าค่อยนะอาบน้ำยังสิเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ยังเฮ็ดยังไง มันหนาวเนาะน้องเสียงเนาะ
มันคืออาบน้ำโกนจุน่ะ
น้ำเย็นแต่
บักเย็นๆ
โอ้ บ่อยากคิดเลยยามหนาวจะสิส่ำใดเนาะ ยามหนาวจะอาบน้ำนี่ละว่าละ ยามเดือนนั้น ยามหนาวนะเดือน11 12นะ
ไหวจะดู
กินไข่นอนมา
เนี่ยมาก็สนิทป้าที่ไหนก็จะทำ จะใช้ก็ป้าถึงเนี้ยกัน
ห้า
คุณน้าจริง อ่ายินได้จ้ะได้จ้ะ
ระวังเด้อ มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
เอาสบู่ไว้ซาสบู่แม่มากิ้งสบู่ไว้ฟาร์มที่ละลายหมดละฮะ
ไปเคี้ยวว่าเคี้ยวว่าแล้วก็เคี้ยวไปแล้วจะได้มันมาได้
โอ้ มา
แกน ปั่นกันเว้น
ระวังเด้อท้ากันเด้อสองคนอันนั้นน่ะ
ไปนะ
ท้ากันอยู่หันเด้อ น้องอาเซงอาบแล้วเราก็นั่งท้าเมื่อกี้งี้ก่อนให้แล้วเรามาพร้อมกัน โอ้หมดตกใจหมด
เราแวงนะมันอย่างกันนะ ตอนนี้นะ
แรงยังนอนยุ่งนี่แหละ บุเดียวยกก็ ไปอะไรแล้ว แล้วตียุ่งนะ
ช่วยๆกัน
จะดึงไปพุ่นป่ะ
บ่เปิดหมดติมันกวงโพด
เอาผู้ดีก็พอละ
เออ นี่
มันสิได้ในคำบอก
มาเอาเต็นมาเขาสิอุ้มให้
เอาพรุ่งนี้
เอา
บ่ได้เลยแบบนี้ ก็ต้องเอาออกหมดแล้วแล้วจังพับเข้า
เออ นี่
โอ้โหยาวขนาดเลย โอ้โหยาวขนาดเลย
พักเพิ่งบ่
พับ
ฮะ
เปิดออกแล้วพับ
พับโผเลย
เออ
สุดบ่
วางลง
มันสิสุดบ่ฟาร์ม
บ่สุด
บ่ได้ว่าเต็นท์เฮานะ
เออบ่สุด พึ่งนี้ผัดยาวโพด จัดไป แบกมากับแบกมาแล้วเนาะน้องอาเสียงเนาะยังได้มาปูช่วยอีกเนาะ <laughs>
ไป
ไอ้นอนเจนี่
คักได้น้องอาเซ็งบอก
ขันหน้าเปิ้ลกันเถอะนะจะได้อยู่เนาะ
อันเต็นนี่ คักหะแลคันนาว
เออได้แหละสี่คนนี่นอนปีนไปทางนี้นี่
เออไปลองกินที่ฟัง
เอาดิ อืมมืด
ได้ขันจะยักนอนมา
สบาย
อู้สบายอู้สนุกอาเซ็ง
น้องเซ็งจะได้อยู่ป่ะเต็นท์นี่จะได้แบบนี้อยู่ป่ะ
ยา
เอาไว้นอนให้จักอัน
โอ้ขับเลย
ขัดได้ คัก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 
คักเลยเนาะกัน
แล้วสันนี่สิดิ
เออกับแบบนี้สิแหละ
มีแต่แบบนี้แหละแล้วก็เอาครัวเครื่องเอาครัวมาวางเอาหมอนเอาอย่างมาใส่ละ
เรื่องนี้กันเขาส่งไปแล้ว
เบือกอัน ง่ายๆเลยได้เฮ็ดแบบนี้แล้วก็แล้ว
เอาหัวตัวนั้นถึงนี่
บริกลางเนี้ยเต็นท์ตัวนี้กลางง่ายง่ายสุด
มืออื่นค่อยอ้องเดี๋ยวค่อย
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็พากันมาลิ้นเน็ต เบิ่งน้องอาเซ็งเบอร์10 <laughs> พูนแล้วก็อีกคนนึงเห็นอยู่บ่ พูน <laughs> น้องนาละ สู้ๆเด้อ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.